ซ้ายครับชาติชายฟันศอกขวาฟันศอกขวา ถึงตัวครับชาติชายอาโดนครับ จะมาคว้าเขาโดนเกี่ยวล่าง เดินเข้าหาครับชาติชายแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาเข่าขวาเข่าขวาแทงเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้าย เข่าขวาครับเข่าซ้ายเข่าซ้ายจิ้มหมัด1-2หมัด1-2ครับล่างสลับบนแทงเข่าขวายาวๆถีบถีบถีบ
ไม่โต้แล้วนะ
ถีบ ถีบ น็อกด้วยลูกถีบครับ
พอนะ ค่ะ จริงๆมันอัดจุกแต่เข่าแล้วล่ะศอกก็เจ็บนะ
คือ ครับ เนี่ยล่างสลับบนฮะแต่บนไม่โดนครับล่างอีกแล้วครับล่างสลับบนครับ
แหม
มาเป็นชุดครับ ถีบครับ 1 2 3
ค่ะ สามก็ยืนแล้วค่ะทีมมาเลยทีมมาเลย
4 5 โอ้
ไม่ตอบโต้แล้วนะคะ
ใจร้ายผมบอกเลยว่าเจ้านาคานี่ใจร้าย
ค่ะ แหมนักมวยเขาต้องมีอย่างนี้
ไม่ใช่คือแทนที่จะ เผด็จศึกด้วยหมัดหรืออะไรก็ได้แต่นี่ไปถีบให้เสียฟอร์มไงให้เจ้าชาติชายกับเสียฟอร์มไงแพ้น็อกเพราะลูกถีบไง
ก็เขาไม่ยอมลงอ่ะ ทำไงอ่ะไม่รู้จะทำยังไง
โอ้โห